สวัสดีค่ะซันเลดี้โบค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รถยนต์มือสอง สภาพเกรดเอคันละสวยรับประกันซ่อมขับ ที่ร้าน ซันออโต้เซ็นเตอร์ค่ะ ตอนนี้ค่ะ ซันออโต้เซ็นเตอร์ของเรามีโปรโมชั่นสุดเด็ดสุดปังสนั่นเมืองพัทยาให้กับลูกค้าค่ะ กับโปรนี้กันเลยค่ะ โปรตั้งหลัก ซันออโต้เซ็นเตอร์ให้ลูกค้าตั้งตัวค่ะกับโปรขับฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบ วันซันออโต้เซ็นเตอร์จ่ายค่างวดให้คุณ คุณซื้อรถปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณไปผ่อนอีกทีหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันเลยนะคะและยังไม่พอค่ะลูกค้าค่ะกับโปรตั้งหลักที่หนึ่งค่ะ กับการรับประกันซ่อมศูนย์ค่ะ ไม่ว่าคุณจะซื้อรถที่ร้านซันออโต้เซ็นเตอร์เป็นแบรนด์ไหน ลูกค้าได้รับประกันซ่อมศูนย์ไปเลยค่ะ จากโชว์รูมป้ายแดง หนึ่ง ปีเต็ม และยังไม่พอค่ะลูกค้าค่ะกับโปรตั้งหลักที่สองค่ะ กับในเรื่องของการแถมล้อใหม่ยางใหม่และชุดแต่งรอบคัน มูลค่ามากกว่า สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาขอทำสินเชื่อที่ร้านซันออโต้เซ็นเตอร์กันนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็สามารถออกรถที่ร้านซันออโต้เซ็นเตอร์ได้นะคะ ลูกค้าอยู่ในกลุ่มของอาชีพพนักงานประจำหรืออยู่ในกลุ่มของอาชีพอิสระธุรกิจส่วนตัว ถือเอกสารเข้ามาที่ร้านซันออโต้เซ็นเตอร์ได้เลยค่ะ เข้ามาคุยกับทีมงานฝ่ายขายค่ะ เราสู้ทุกคันเราดันทุกเคสปรึกษาฟรีโดยทีมงานมืออาชีพที่ร้านซันออโต้เซ็นเตอร์ค่ะ ที่ร้านซันออโต้เซ็นเตอร์มีให้ลูกค้าเลือกหลายราคาด้วยกันนะคะ และที่สำคัญค่ะทางร้านซันออโต้เซ็นเตอร์ขายราคาย่อมเยาให้กับคุณ ขายรถไม่ผิดราคา เราขายรถตรงตามรุ่นโชว์รูมป้ายแดงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในกลุ่มของผ่อนเดือนละ สามพัน สบายๆกระเป๋ากันดีกว่าค่ะ เทียบเท่ากับมอเตอร์ไซค์กันไปเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตัว Ford Fiesta Chevrolet Aveo Chevrolet Optra เราก็มีให้กับลูกค้าเลือกกันนะคะ ราคาผ่อนสบายๆกระเป๋าแน่นอนค่ะ เดือนละ สามพัน บาทเทียบเท่ากับมอเตอร์ไซค์กันไปเลยค่ะ ขยับมาผ่อนราคาเดือนละ สี่พัน บาทต้นๆกันค่ะ กับแบรนด์ Mitsubishi Mirage Toyota Vios ปี สองพันสิบ ปี สองพันสิบเอ็ด เข้ามาที่ร้าน ซันออโต้เซ็นเตอร์กันนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ หรือจะเป็นในกลุ่มของผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาทที่ร้านซันออโต้เซ็นเตอร์ของเราก็มีให้กับลูกค้านะคะ มีให้เลือกหลายรุ่นหลายแบรนด์หลายยี่ห้อกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Mitsubishi Attrage Nissan Almera Sport หรือจะเป็น Toyota Vios ลูกค้าสามารถเข้ามาขอทำสินเชื่อที่ร้านซันออโต้เซ็นเตอร์กันได้เลยนะคะ หรือลูกค้าชอบในส่วนของรถ Mazda สอง All New Sky Honda Civic เอฟ บี Boy หรือจะเป็นในเรื่องของ เอ็ม จี สาม ทางร้าน ซันออโต้เซ็นเตอร์ก็มีให้กับลูกค้าเลือกนะคะ ลูกค้าเริ่มต้นการผ่อนอยู่ที่แค่ แปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของรถกระบะที่ร้าน ซันออโต้เซ็นเตอร์ก็สามารถให้ลูกค้าทำฟรีดาวน์โนคัมได้นะคะ เรามีหลายรุ่นให้กับลูกค้าเลือกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Chevrolet All New Colorado Mitsubishi Triton Isuzu D-Max หรือจะเป็นในเรื่องของ Toyota Vigo เราก็มีนะคะ อย่าลืมนะคะ รีบเข้ามาทำฟรีดาวน์โนคัมกัน ในกลุ่มของรถกระบะที่ร้าน ซันออโต้เซ็นเตอร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาย้ำกับโปรโมชั่นที่ร้าน ซันน์ออโต้เซ็นเตอร์กันนะคะ สุดปังสุดเด็ดสนั่นเมืองพัทยาค่ะ กับโปรตั้งหลักและให้ลูกค้าตั้งตัวค่ะ กับการขับฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ซันน์ออโต้เซ็นเตอร์จ่ายค่างวดให้ลูกค้าซื้อรถปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลูกค้าไปผ่อนอีกทีนึงเลยค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และที่สำคัญค่ะ โปรตั้งหลักที่หนึ่งเราให้ในเรื่องของการรับประกันซ่อมศูนย์กับลูกค้าไปเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะออกรถที่ร้านซันน์ออโต้เซ็นเตอร์เป็นแบรนด์ไหนรุ่นไหนคุณได้รับประกันซ่อมศูนย์จากโชว์รูมป้ายแดงกันไปเลยค่ะ และโปรตั้งหลักที่สองคุณจะได้ในเรื่องของการแถมล้อใหม่ยางใหม่ชุดแต่งรอบคันมูลค่ามากกว่า สามหมื่นห้าพัน บาท โปรดีๆสุดปังสุดดังสนั่นเมืองพัทยาแบบนี้ลูกค้าอย่าพลาดกันนะคะ ที่ร้านซันน์ออโต้เซ็นเตอร์คันค่ะ ออกรถที่ซันน์ออโต้เซ็นเตอร์คุณจะพบรถยนต์มือสองสภาพดีที่สุดในเมืองพัทยา กับในเรื่องของการใช้เงินออกรถเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ no ค้ำและที่สำคัญฟรีโอน ฟรีค่าจัดด้วยนะคะ และยังไม่พอค่ะ เรามาพร้อมกับการตรวจเช็คภาษีพรบไม่มีการขาดในวันรับรถค่ะ ฟรีบริการทำความสะอาดตามมาตรฐานซันน์ออโต้เซ็นเตอร์ด้วยประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบห้า ปีกันเลยค่ะ ฟรีตรวจเช็ครถนะคะ ด้วยประสบการณ์ซันน์ออโต้เซ็นเตอร์มากกว่า ยี่สิบห้า ปีกันเลยค่ะ และอย่าลืมนะคะ เข้ามาขอทำสินเชื่อที่ร้านซันน์ออโต้เซ็นเตอร์กันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย